นี่ครับเมนูวันนี้ครับกระดูกอ่อนจระเข้ครับเดี๋ยวผมจะผัดพริกไทยดำครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับเครื่องผัดเขาครับหอมหัวใหญ่ครับพริกสามสีครับ ผมจะใส่กะเพราไปนะครับแล้วก็ต้นหอมครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยสดครับแล้วก็แครอท แล้วก็อันนี้ แล้วก็ นี่ครับพริกไทยดำตำไว้แล้วครับเดี๋ยวมาผัดกันเลยครับ อันนี้ครับตั้งน้ำเดือดๆครับ ลวกไปก่อนครับหนึ่งรอบ ลวกมันไปก่อนครับ อ่านี่ครับลวกได้ตีแล้วครับเดี๋ยวเราตักออกเดี๋ยวไปผัดกันครับ ผัดกันเลยครับนี่น้ำมันหมูครับตะกี้ ทอดมันหมูครับไปเอาน้ำมันไว้ กินกระเทียมมาเลยครับหอมมาก ใส่ไปเลยครับนี่ ฝาเขียว ฝาเหลือง พริกไทยด้วยครับ หอยครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ พริกไทยดำครับ โอ้โต๊ะคุณตีนละ เอากินควันไฟ พริกไทยเขียวครับ เอาใส่ไป ใส่ไป เพิ่มลูกโดดครับชอบเผ็ดนี่ สีสันครับ อ่านี่ครับ อ่า อันนี้พริกของเราก็น่าจะสุกแล้วครับอ่า สุดท้ายก็นี่ครับ กะเพราครับ ต้นหอมซอย ไป เมนูนี่มันก็กับข้าวกับเปิ้งครับ ครับนี่ดีกว่าครับเปิ้งนี่ครับ บรรยากาศก็ดีนะฝนก็ตกโอ้ อืม ครับนี่ดีกว่าครับเหมาะ มาครับ มื้อแลงครับ โอ้ฮ้อน ฝนตกก็ฮ้อนเพื่อนๆ อืม นี่ครับ เข้พริกไทยดำ เด็ด ตึ้ง กระดูกอ่อนนี่มันกรอบแบบเหมือนกับ ซี่โครงอ่อนหมูครับเพื่อนๆ อืม มา มาครับโยนแก้ว ผมว่ามันเปิ้งเหมือนกับแกม เดี๋ยวขอเติมสักแก้วนะครับเพื่อนๆขออนุญาตครับ บรรยากาศมันหลายวันนี้ บรรยากาศหลายครับวันนี้ กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ได้อ่ะ ลูกโดดครับ อืม เด็ดเลยครับนี่ พริกไทยดำ ใส่เข้าไปสู่หน้าสู่อันกัน โอ้เหมาะ บรรยากาศมันหลายครับวันนี้ เด็ดครับ เนาะ จะได้ก็ ฝากทุกคนนะครับติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับ วันนี้ก็เห็นเมนูแล้วครับ ฝากติดตามเนาะกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งเนาะครับ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เราหมดไปเติมเรา